ก็เพื่อนๆครับผมอยู่ ที่ปั๊มปตท. ตรงใกล้ๆมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะฮะ ก็ที่คลิปที่แล้วบอกว่า เราจะเอาของ คือเสื้อโดโด้พาเที่ยวแล้วก็ อาหาร ที่ <laughs> เราซื้อที่ร้านซาลิมา มาให้กับ FC ที่เป็นผู้ป่วยอยู่ที่เนี่ยนะฮะ ที่เล่าให้เพื่อนฟังที่คลิปก่อนๆแต่ว่า ก็มีปัญหาที่ว่าเขา คนที่ดูแลเนี่ยไม่อยู่ ออกมานำทางเราเข้าไปหรือว่า ออกมารับของอะไรไม่ได้ก็เลยต้องฝาก ของนี่ไว้ที่นี่ฮะกับเด็กปั๊มแล้วเดี๋ยว ทาง ผู้ดูแล ซึ่งติดธุระอยู่เนี่ยก็จะออกมารับไป นะครับ เดี๋ยวคุยกับทางปั๊มก่อน
ทอน500 บาท
ครับ ฝากไว้กับ น้องเขาตรงนี้ <laughs> คงอีกสักพักหนึ่งเขามาฮะ ตัวคนรับเนี่ยเขาป่วยติดเตียงอยู่ ครับครับฝากไว้ตรงนี้เพราะว่าเขาเติมเขาบอกเขาเติมปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันที่นี่ประจำ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวบอกเขาว่ามาเอาที่ ตู้แคชเชียร์เลย
ครับครับครับขอบคุณครับ นี่ฮะ เรียบร้อยฝากไว้ที่ตู้แคชเชียร์ครับ โอเคครับ ภารกิจเยี่ยมFC ที่ป่วยคงจะอย่างนี้ก็ดีแล้วครับเพราะว่าบางทีเรื่อง การใกล้ชิดกันเว้นระยะห่างอะไรด้วยก็ดีแล้วครับ ครับเดี๋ยวคุณท่านติดตามว่าไปไหนต่อนะครับคลิปนี้ เพื่อนๆครับเรามา ถึงจังหวัดพะเยาครับคืนนี้เราจะนอนที่นี่ ก็เป็นรีสอร์ท ริมถนนหมายเลข1นะฮะ ก็ไปอีกนิดนึงก็จะเลี้ยวขวาเข้ากว๊านพะเยา กว๊านพะเยาน่าจะอยู่ข้างหลังนี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าที่พักอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวเย็นๆไปเดินเที่ยวกว๊านพะเยากันไปครูตั๊ก อาโดเอาของ ไปตามแม่ไปก่อน มีอะไรอีกไหมคุณ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องพักครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่ เงียบสงบดีครับ และยิ่งวันนี้ไม่ใช่เป็นวันเทศกาล คนก็ว่างดีฮะ น้องที่นี่ชื่ออะไรนะดีดีอะไรนะ
ดีการ์เด้นโฮมค่ะ
ดีดีการ์เด้นโฮมดอกไม้สวยมากเลยจากฝีมือน้องคนนี้ <laughs> โอ้ยดอกไม้สวยอ่ะ
เชิญชมสวนได้นะคะด้านหน้า
อ๋อนะฝีมือน้องใช่ไหม
ไม่ค่ะช่วยกันปลูกค่ะ
<laughs> ช่วยกันปลูกเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใช่ไหมครับ
ก็เรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะมีเข้ามาเนาะ ไปครับ เราอยู่ห้อง16 มารีวิวเนี่ยฮะด้านหน้าก็ กว้างขวางดีครับ ดีดีการ์เด้นโฮมแห่ง กว๊านพะเยา ครับกว้างขวางดีครับเพื่อนๆครับเข้ามาก็เปิดประตู เข้ามา มีที่นั่ง เราเลือกห้องนี้ฮะให้มี3เตียงของโดโด้ด้วย นี่ครับ เอาเป็นพอเป็นพิธีนะฮะก็ เป็น ห้องพักที่ ผ่านไปผ่านมานะก็ไม่ได้เน้นที่ว่าจะพักแล้วก็ ซึมซับบรรยากาศอะไรเท่าไหร่ พักเพื่อเดินทางต่อนะครับ มีบริการเรียบร้อยครับกา น้ำตู้เย็น นี่ฮะแก้วเก็บไว้ในนี้อย่าง รักษาความสะอาดห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ shower เครื่องทำน้ำอุ่นแอร์ เรียบร้อยครับนี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้เลย ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักเดินทางนะครับ ก่อนจะถึงเลี้ยวขวาเข้ากว๊านพะเยาถ้ามาจากเชียงรายนะฮะ ประมาณกิโลนึง งั้นก็เท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราพักผ่อนอะไรต่างๆหายเหนื่อยเดี๋ยวพาไปเที่ยวกว๊านพะเยากันครับเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ตัวเมืองพะเยาสักหน่อยนะครับนี่ครับนี่คือกว๊านพะเยา นี่ เราได้มาเห็นบรรยากาศของกว๊านพะเยาแล้ว น้ำเยอะนะคุณเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ
น้ำเยอะนะ
เขาเก็บน้ำ
มันปล่อย
เป็นแหล่งรวมน้ำ
แปลฝนตกอะ
เหมือนทะเลเลย
อ๋อ
เข้ามาทางนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเส้นทางชมทิวทัศน์ฮะ แล้วก็จะลองเลี้ยวไปดู เนี่ย เป็นเส้นทางชมทิวทัศน์ก็
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ไหนๆมาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็น บรรยากาศเส้นทางชมทิวทัศน์กว๊านพะเยา มันไปได้เปล่าเราเห็นดิน เลอะๆอยู่เนี่ยไม่ใช่เขาก่อสร้างอะไรอยู่นะเนี่ย
ใช่นะสิ
ไปได้ไปได้ไปได้ นี่ครับ
เขาให้ไปหรือเปล่า ไม่ได้นะคุณ
ไปได้ไปทางขวา
ไม่ได้
เดี๋ยวไปถามเขา
ไปโกนผมสิเดี๋ยวมันหล่นไปนั่น ไปเสี่ยงเลย
พี่ทางไปได้ไหมครับเนี่ย ไปได้ไหม มันวนไปเหรอฮะ วนไปชมวิวทิวทัศน์เงี้ยเหรอ อ๋อ ครับ แล้วนี่สร้างอะไรอยู่ฮะ อ๋อสะพาน อ๋อสะพาน งั้นเดี๋ยวขับวนไปได้นะฮะ วนไปเป็นวงกลมเลยไม่ต้องกลับใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ
อยู่พะเยาค่ะตอนนี้กำลังมากว๊านพะเยา
ไปครับ
อ่ะ
นี่ฮะ
มาแบบสนุกสนานนะพี่เจี๊ยบ
นี่แล้วนี่มีคนขี่จักรยานแสดงว่าเป็นเส้นทางชมวิวทิวทัศน์คน
แต่ ใช่มาสามคนหมด ค่ะ
นี่ข้างหลังก็จักรยาน
อย่างอุดรเนี่ยก็คือโควิดเนี่ยพี่ชายติดโควิดก็เลยไม่ว่าจะไม่ไปค่ะ
มา ชมวิวทิวทัศน์ของกวานพะเยา คุณตั๊กคุยกับใครอยู่
ค่ะ เจี๊ยบค่ะคุณเจี๊ยบ
คุยกับ FC พี่เจี๊ยบใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ไม่เห็นหน้าก็ให้เห็นว่าได้โทรมาที่นี่ <laughs> มี FC โทรมาติดตามทางโทรศัพท์ด้วยครับ
ค่ะ ก็ใช่นะสิ ค่ะก็เลยไม่ได้ไปก็เลยกะว่าจะไม่ไปนะคะ อ่า ใช่ใช่ก็เลยต้องถอนออกว่าเออเราไปเนี่ยก็เที่ยวลงไปคืนนี้ก็จะคืนนี้นอนพะเยาพรุ่งนี้ก็ไปนอนต่อลำปางไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงอะไรประมาณนี้นะคะ
ไปวัดพระธาตุลำปางหลวง
เที่ยวไปเรื่อยๆก็ไปจากลำปางก็ไปนอนที่สุพรรณแล้วก็ตื่นเช้าก็ไปกรุงเทพเนี่ยไปเรื่อยๆแบบหมายถึงว่าเราไม่รีบร้อน
นอนที่สุพรรณ
ใช่เจ้าเก่ามันคือเขาน่ารักดีอ่ะที่พักเขาสะอาดสะอาด
เมื่อไหร่ชวนคุณเจี๊ยบไปเป็นทาราลิน
ค่ะเมื่อก่อน
อาลาลิง
นี่ครับ
ไปนอน
ก็มีคนเขาขับรถ
ลำปางกลับบ้าน
ท่องเที่ยวกัน
อ่าฮะ ชื่ออะไรล่ะ
บ้าน บ้านละ
อ่าฮะ ได้ได้ได้
กลับบ้าน
ไอ้ดักแคมป์ก็สวยพี่เจี๊ยบที่ตักไปพักสุดท้ายเนี่ยดักแคมป์ที่การนะโหสะอาดสะอาด
อันนี้รถคันนี้เห็นเขามีเรือ
บรรยากาศดีมากเลย
ขนขึ้นหลังคามานี่หมายความว่าไงเป็น นักตกปลาละมั้งใช่ไหม
อ่า
ตกปลาเอาเรือมาลงกวาน
อ่า
นี่ฮะ
อ่า
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยร้านกาแฟเหรอ
ร้านกาแฟ
แสดงว่ามีกาแฟมาบริการ
อ่า
จอดชมวิว
พะเยาดีๆนอนดีๆการ์เด้นโฮมสวยงามมากนะคะ
เพิ่งสร้างหรือไงเห็นเงียบๆกำลังสร้างน่าจะนะครับ
ที่จะไปที่พักเป็นไอ้ดีๆการ์เด้นโฮมสวยมีแต่พอสร้างรีสอร์ทแล้วมันมีสวน ดอกไม้สวยงาม เออ ก็เรา
ออกไป
ก็ซื้อมาค่ะซื้อมา ได้ชุดมาเหมือนกัน อ่า
นี่ถ้านี่เรามาเดือนเมษานะถ้า หน้า
การไฟฟ้านครหลวง
อ่า
หนาวหรือว่าหน้าฝน คงจะเป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามมากครับ แล้วในนี้
อ่าค่ะกับสิ้นเดือน
คนที่อยากชมกว๊านพะเยาก็คงจะมาขับ
ค่ะก็อาจารย์ถ่ายคลิปเก็บไอ้ตรงนี้ค่ะกว๊านพะเยาอยู่
รถ วน แบบนี้ ถนนรอบ
อาจารย์กำลัง
ถนนชมวิวกว๊านพะเยาครับ
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายว่าอาจารย์กำลังคุยกับ FC อยู่
ถ่ายเนี่ยคุณเจี๊ยบออกคลิปทางเสียงคุณเปิดลำโพงดิ
ไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย ใช่ใช่ใช่เนี่ยอาจารย์บอกว่ากำลังคุยกับ
<laughs> นี่ตรงนี้จุด
FC อยู่ ค่ะ FC ที่นี่เหนียวแน่นมากนะคะ
เหมือนกับอะไร เนี่ยตรงนี้คุณเขามีขายส้มตำด้วยเนี่ย
ตามทุกที่ว่าตามทุกที่อาหารตรงไหนอร่อยอ่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำคุณจะกินไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้เหมือนกับลงไป
FC บอกว่าไม่ยอมกลับบ้านต้องคิดถึง
เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดมากางเต็นท์ได้นะเขาท
กวานพะเยาค่ะสวยงามน้ำเยอะมากไม่ร้อนค่ะอากาศดีมาก 200 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็ก
ำซุ้มแบบเนี้ย นี่ไงมี คนมานั่ง
ไม่มีร้อนเลยอ่ะ
น้อย
นี่ไงเป็นจุดเป็นซุ้มให้คนอาจจะมาจอดรถ
ซุ้มๆถ่ายลงถ่ายรูปคนน้อยเพราะว่าเที่ยวเทศกาลแบบนี้ไม่ใช่เทศกาลนะมันเป็นแบบ
นี่ หาด อิงกวาน
ใช่ใช่ ไปที่พักก็ถูกที่พักนะเมื่อคืนตักนอนที่พักนะ800เองที่เชียงรายอ่ะ
หาดอิงกวาน ลงไปดูสักนิดคุณปะ ลงไปข้างล่างกัน
อ่า
หาดอิงกวานนี่เขามาตกปลากันอ่ะลงไปดูครับ
ใช่
อ่ะคุยไปลงไปอ่ะไปโด
ไปหลายคน ค่ะค่ะ
ครับไปลง
ได้ที่เขาจองให้ค่ะ
นี่
ได้
หาดอิงกวานครับ
ใช่ ได้จ้าได้จ้าโอเคค่ะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
หลักกิโลเมตรที่ 0 ของ จังหวัดพะเยาอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอา
หาดอิงกวานนี่ครับ จุดนี้น่าเป็นจุดที่เขาทำเพื่อให้นักท่องเที่ยว อาจจะมากางเต็นท์ก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มีห้องน้ำไง
เอาแว่นก่อน
มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ คนที่มี camper van อะไรอย่างเงี้ยนะจอดได้เนาะ
เนี่ยจอดได้นะ
เนี่ยรถบ้านหรือว่าจะมากางเต็นท์ เนี่ยตรงนี้ นี่ฮะนักตกปลาเข้ามาตกปลากัน ตกปลาเหรอครับ <laughs> ปลาเยอะไหมฮะในนี้ เขาให้ตกได้เลยใช่ไหมฮะทางการเขาไม่ว่า มีปลาอะไรบ้างครับได้มั้งหรือยัง
ปลาโดปลาชะโดนะครับ
อ๋อชะโดเยอะเนาะ ได้ข่าวว่าชะโดนี่เขาสนับสนุนให้ล่าใช่ไหมฮะ เพราะมันจะไปกินอย่างอื่นเนาะ ได้ยังฮะเนี่ย
ยังครับเพิ่งมาครับ
อ๋อเพิ่งมาแดดร่มลมตกเนาะ ลงเรือก็มีฮะนู่นฮะ ทางนู้นก็มีเรือไป นี่ บรรยากาศดี เนี่ยตรงจุดเนี้ย นักท่องเที่ยวที่เป็น กางเต็นท์หรือว่าเป็นรถบ้าน เป็นรถ motorhome camper van เนี่ยมาได้เลยครับตรงนี้ หาดอิงกวาน
คุณเอากล้องถ่าย
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้
ท่านถ่ายไหน
เนี่ยถ่ายเดี๋ยวถ่าย สวยมากเลยภาพนี้ ถ่ายรูปให้คุณตั๊กกัน เดี๋ยวให้ เอาหลักกิโลด้วยคุณหันมาทางนี้หน่อย
หันมาอย่างนี้
เอามุมนี้ให้มีหลักกิโลด้วย
ถ่ายเดียวหน่อย
คุณเอาภาพนี้ก่อนภาพนี้ก่อนตรงนี้ก่อนหันทางนี้ก่อน
ก็
โด
มองทางนี้สิ
ทางนู้น
หนึ่งนั่น
ดูครับ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
นี่ค่ะ คุณเอานี่เลย
บรรยากาศดีมากครับอากาศก็ไม่ร้อน คำขวัญหมู่บ้านเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศดีครับ
ตอนนี้ถ่ายตรงนี้หน่อยสิเราถ่ายตรงป้ายไหม โดไป
ถ่ายพี่โดคนเดียวมั่ง
ถ่ายพี่โดคนเดียวบ้างพี่โดยืนถ่ายคนเดียว
<laughs> บอกให้ยืนนี่ไง
แน่ไหนทางนี้หันหน้าทางนั้น
นี่ไง บอกให้ยืน ก็บอกยืน
อันนี้
โอ้ละ หนึ่งน้ำ
เงยหน้าหน่อย
หนึ่งน้ำ หนึ่ง
โอเค
แม่ขอถ่ายเดียวหน่อยสิพี่โด
เดี๋ยว
พี่โดไปทางโน้นแม่ขอถ่ายเดียว
บอกโดโดบอกกะเหรี่ยงคอยาว บอกแม่เป็นกะเหรี่ยงคอยาว เอาไปครับไปต่อยังไม่ได้วน ไปถึง ครึ่งกวานเลย มีบางช่วงที่ เขากำลังปรับปรุงพัฒนาอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหารถเก๋งก็มากันได้ นี่ครับมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปได้ เขาบอกว่าทำสะพานเหรอ จะเป็นสะพานให้วิ่งให้ง่าย ชมวิวหรือเปล่าฮะหรือว่าสะพาน เพื่อที่จะ ตัดข้าม ไม่น่าเนาะ สะพานอะไรเอ่ย ใคร อยู่พะเยาเป็นผู้รู้ก็ เล่าแจ้งแถลงไขหน่อยนะครับตอนนี้น้ำน้อยมันก็คงจะเป็นเกาะนะตรงนั้นเป็นเกาะเขียวๆ เป็นเกาะขึ้นมา
น้ำมันลง
ต้องทางนี้ หาลายก่อนฮะหาลายก่อน เนี่ยต้องลายนี้แหละถึงจะลงได้ลายนู้น ไม่ได้ นี่ฮะ นี่ขึ้นไม่ได้ครับต้องลายนี้ ถ้า ฝนตกหนักๆก็ ขี้ดินกันนะฮะ เวิ้งว้าง เวิ้งว้างเลยครับหน้า ไม่ใช่หน้าน้ำแต่ก็น้ำเยอะมาก ที่ถามคนที่เข้ามาตกปลาเขาบอกว่าก็มีปลาเยอะ เป็นแหล่งพันธุ์ปลาน้ำจืดนะฮะ คนที่ อยู่ทางนี้ก็ได้ทำ ประมง
ฝนตกเนี่ย
หาอยู่หากินกัน ก็สร้างบรรยากาศหน่อย
1 2 3เมื่อถึงเดือนเมษา ที่หนาวใจหนักหนา มองดูหน้ามองดูหน้าเดินมา สิ้นสงกรานต์หน้าบ้านได้สิ้นยามนั้นนานานาดีฟ้ายุอินใจนั้นนานาเย็นดีฟ้าดวงนา ราช เฝ้าหลงคอยปันอา พี่หนาวใจหนักหนา มองดูฝนมองดูฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนานากุลาไม่สิ้น
ลืม
นอนนอนนั่นเดียนานาอยู่อินไอ้น้ำมานานันในบ้านงนา เอ เดือนเก็บ
เจ้าไม่
มาจะเข้าพรรษาที่นาได้เจ้า ตอริกานา
คนมา
เบาๆตอริกานาเมตาเบาๆที่ต้นตะเดาที่เจ้ายืนเดียว ดาว
พ้นเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน
หนุ่มบ้านนาน้ำหมอน มองดูหน้ามองหน้าหน้าหน้า ที่ดานานาดองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจตันเนมันโนเดียว
มาในสั่นที่ฟันอยู่เดียว มองเห็นตาตอนเดียวเลี้ยวหาแต่นาง
นนาโนเนียวนนา นมนา เบือน เจ็บ
จบหรือยัง จบแล้ว
เจ้ากายมา จะเข้าพันตาได้มาได้ดาวนาฬิกานาฬิกาเบาเบา นาฬิกานาฬิกาเบาเบา ที่ต้นตัดดาวที่ฟ้าเยือนนา
พอแล้วจบแล้ว ก็เพื่อนๆครับ เขายังมีการก่อสร้างอยู่ คิดว่าผมมาเนี่ยเดือนเมษาวันนี้วันที่22เดือนเมษานะครับ2520คริสต์ศักราช
อย่างไร
พุทธศักราช2565 อัปเดตนะครับถ้าหากว่า อีกไม่นานเขาก็คงจะสร้างเสร็จ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเนี่ยก็ไม่แนะนำให้มานะฮะดินอะไรที่เพื่อนๆเห็นนั่นมันอาจจะเฉอะแฉะอยู่ แต่นี่ผมมาได้เพราะว่ามันเป็นแห้งๆอย่างนี้ก็มาได้ครับ
ร้อน
แล้วก็เห็นเขาขี่จักรยานกันเห็นเขา มีรถเก๋ง วิ่งมาได้นะแต่ถ้า
อยู่ได้
หลังจากนี้เขาทำเสร็จน่าจะสวยสดงดงามถนนน่าจะดีฮะ เขาน่าจะปรับปรุงให้เป็นอย่างดี นี่ ก็เป็นอัปเดตนะฮะอัปเดตใครจะมาเที่ยว
ใหญ่ ไป
วนรอบกวานรอบหนึ่ง อันนี้เขาอะไรนะเตรียมเปิดตลาดเหรอ ใช่ไหมเหมือนกับจะมา
มาอะไรจับปลาขาย
ทำอะไร จับปลาเนาะ
ไม่ต้อง
วางยกยอเนาะน่าจะเป็นแบบยกยอ
ควาย
โอ้
ควายภาษาอังกฤษว่าไง
ควายควาย
ควายตอนอยู่อะไร
ควายไม่ใช่วัว
ควายภาษาอังกฤษว่าไงบอก
อะไร
FC ดิ เร็วควายภาษาอังกฤษว่าไง
อะไร
ถามว่าไง อะ
บัฟอะไร
บัฟฟาโล
อ๋อโอเค buffalo
ก็มีจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จุดชมวิวแล้วก็จุดท่องเที่ยวด้วย โครงเหล็กอันนั้นก็คงจะเป็นให้จอดจักรยานนั่นแหละ เพราะผมคิดว่าคงจะ มีพวกนักปั่นจักรยานก็มาใช้เส้นทางเนี้ยนะ เนี่ยฮะโครงที่เป็นเหล็ก อย่างเงี้ย
ลมแรงเนาะ
แรงเนาะ
อืมลมแรง
เหมือนกับจะมีฝน
มาแน่นอนไม่ต้องห่วง
นี่ครับมีลมพัดแรงอีกแล้วครับเหมือนกับจะมีฝนอีกแล้ว ไปต่อครับ มีคนก็มาตกปลาจอด กินส้มตำ
ส้มตำ
อืม
เนาะ จอดกินส้มตำ
อ่ะ
นู่นก็หาปลาลงเรือไปหาปลาก็มีฮะ นี่ฝั่งนี้กินส้มตำ
ไปนครสวรรค์
เอาเขามีเขตอนุรักษ์ด้วยเหรอ
ห้ามจับสัตว์ก็เห็นคนจับอยู่นั่นไง
เขาบอกเขตอนุรักษ์คือตรงไหนอะตรงนี้เหรอ เขากั้นเป็นเขตอนุรักษ์เหรอ เขตเมืองก็อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะฮะ ก็เป็นเขตเมือง
นี่ลูกแรก
ที่เราขับอยู่นี่ก็เป็นด้านอีกฝั่งหนึ่งของ กวานนะครับ
วาน
เป็นอีกฝั่งหนึ่งของกวาน ก็เป็นเขตของหมู่บ้านเขตของชาวบ้านอยู่ทางด้านนี้ก็เลือกสวนไร่นา น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ทำประมงกันไปนะครับ เมืองอยู่ทางนู้น
การ
เราจะวนไปหาอะไรรับประทานกันทางนู้นครับ
แม่เต๋ว นอนบ้านแม่เต๋ว
ไม่ใช่เราได้ไม่ถึงได้เพราะไม่ถึงที่อุดร
ไม่โดโด้คงเห็นถนนอย่างเงี้ยแล้วก็นึกถึงบรรยากาศ
ครับ
นึกถึงบรรยากาศจังหวัดอุดร
ที่
อุดร
วันนั้นไปเชียร์แม่ขี่จักรยานไงใช่ไหม ดูเขาก็เปรียบเทียบเอารถลงไปนู่นเลยครับ ไปจับปลาจับอะไรกันครับนี่ มีเป็นเรือก็มี
อืม
ก็คงเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของ
จัน
ชาว
อืม
พะเยาอะฮะเนี่ยกว๊านพะเยาเป็นศูนย์กลางเป็นใจกลางของเมืองพะเยาครับ
น้ำ
ไม่มี
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ
ทุ่งนาแดนนี้ได้เตยถอยทำ พมา
พี่เองก็เหลือจะทำ
นานา นานำ
เห็นภาพคันไถแล้วเศร้า
เป็นมันนานา นานา นา นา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 
แล้วเลียบเอ้ยข้าคงตายแน่
นานา นานา แน่
จะไถไปอีกก็คงแพ้
นานานา
เมื่อลอยไถแปลเสียแล้วเลียงเอ่ย
นานา นานา
ตรงนี้เหมือนกับเป็น
ไปนั้น
ที่ขายของที่ระลึกป่ะฮะ
ไม่ใช่
เนี่ยเป็นซุ้มๆนี่ไงเขาทำขายของที่ระลึก
แต่ว่าเป็น
ท่าเรือโบราณ เขาเขียนว่าตรงนี้เป็นท่าเรือโบราณทุ่งกิ่ว
เราไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไปทางนี้
ฮะ
ทางนี้ตามเส้นถนน สังเกต ว่าถนนไปทางไหนก็คือดูเดี๋ยวเขาตีเส้นไว้ ก็เลี้ยวไปตามเส้น เขาบอกตรงนี้เป็นจุดที่เป็นท่าเรือโบราณฮะ ทำจุด พักมีห้องน้ำมีน่าจะ หน้าเทศกาลคงจะเป็น ที่ท่องเที่ยว มีคนตกปลากันเป็นระยะระยะนะครับ แสดงว่ากวานพะเยานี้ไม่กลมนะ ถ้าเลาะตามถนนนี่เลี้ยวไปเลี้ยวมาโค้งไปโค้งมา อ๋อนี่ฮะ แล้วก็มี วิถีชีวิตชาวบ้านเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
อ๋อ โอ้โห งามงาม
อุดมสมบูรณ์ไง
อืม
อุดมสมบูรณ์
มีหญ้ากินอุดมสมบูรณ์อันคนนี้ หาปลา น่าจะเก็บแล้วน่าจะได้ไปพอสมควรแล้วล่ะ ดูทรงน่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหารที่เขาเห็นมีแพก็คงจะ สามารถสั่งอาหารแล้วก็ลงไป นั่งรับประทานในแพได้ ก็เขียนว่า
ใช่
แอดโบราณฐานบ้านล่องไฮ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่มาชมวิวมา
ดู เชฟโด
อ๋อตรงนี้โบราณสถานเป็นโบราณสถาน บ้านล่องไฮ นี่ครับ เป็นโบราณสถาน
เป็นโบราณสถาน
ของขุดพบเจอ
โบ
ก็เส้นที่เราวิ่งรอบ กวานพะเยานะฮะเมื่อกี้ถนนที่มาสุดก็เนี่ยฮะ เมื่อกี้ออกมาจากเส้นกวานก็จะไปเจอหมู่บ้าน แล้วก็เจอโบราณสถานบ้านล่องไฮ ก็
โบราณ
ออกจากโบราณสถานเส้นทางออกมาก็เป็นการออกจาก ถนน รอบกวานพะเยาฮะ
ยาว
ก็มาออกตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น พาชม กวานพะเยา แหล่งท่องเที่ยว แหล่ง พักผ่อนหย่อนใจ แหล่งทำประมง แหล่งน้ำ แล้วก็ยังมีโบราณสถาน ของ ชาวพะเยานะฮะมันก็จะเรียกได้ว่ากวานพะเยานี่ถ้าจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ของความเป็นจังหวัดพะเยาก็ว่าได้นะฮะ ก็คงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรรับประทานแถวแถวตัวเมือง จะมีร้านชมบรรยากาศ กว๊านพะเยาไหมเพื่อนๆติดตามในคลิปต่อไปนะครับโดโด้ครับ
เอามา สวัสดีครับ
ฝากอะไร
มัน
ฝากอะไรพูดช้าๆพูดช้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ช่องด้วยพาด้วยหน่อยนะครับ
เจอกัน
เจอกันต่อไปครับ
สวัสดีครับเก่งมากบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ลาฝัน
สวัสดีครับ